วันครู 16 มกราคม พุทธศักราช 2566 เป็นครูใช่ไหม ฝากดูแลเด็กๆด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ทรงเคยมีรับสั่งกับครูวิทย์อนันตะ อดีตครูใหญ่โรงเรียนวัดหนองฝาด ตำบลวัดเกาะ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย เนื่องในวันครูพุทธศักราช 2566 จึงขอนำเสนอประวัติวันครู วันครูแห่งชาติของประเทศไทยตรงกับวันที่ 16 มกราคมของทุกปี จัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2500 เป็นผลสืบเนื่องมาจากการประกาศพระราชบัญญัติครูในราชกิจจานุเบกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2488 ซึ่งระบุให้มีสภาในกระทรวงศึกษาธิการเรียกว่าครุสภา เป็นนิติบุคคลที่รับผิดชอบเกี่ยวกับสถาบันวิชาชีพครู ต่อมาในที่ประชุมสามัญครุสภาประจำปี พุทธศักราช 2499 จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี และประธานกรรมการอำนวยการครุสภากิตติมศักดิ์ ได้กล่าวคำปราศรัยต่อที่ประชุมครูทั่วประเทศ โดยมีการนำเสนอว่าควรมีสักวันหนึ่งสำหรับให้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายได้แสดงความเคารพ สักการะต่อครูผู้มีพระคุณทั้งหลาย โดยสถานที่จัดงานวันครูครั้งแรกเกิดขึ้นที่กรีฑาสถานแห่งชาติในจังหวัดพระนครและธนบุรี ซึ่งก็คือกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน เมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2500 คำขวัญวันครู พุทธศักราช 2566 โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความว่า ครูดีศิษย์ดีมีอนาคต